เคล็ดลับที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิตที่มั่งคั่ง คุณจะต้องมีการจัดสรรเรื่องของเวลา คุณอาจจะต้อง list มา คุณเอากระดาษแผ่นหนึ่งมาเลย คุณก็ตีกรอบไปเลยเป็น 4 ช่อง ถ้าคุณทำงานประจำอยู่ คุณก็ list ออกมา ถ้าคุณทำธุรกิจออนไลน์อยู่ คุณก็ list ออกมา คุณจะได้รู้ว่าวันหนึ่งคุณทำอะไรบ้าง และคุณแบ่งกระดาษออกมาเป็น 4 ช่อง และก็แบ่งมาเป็นช่อง A B C D ช่อง A งานอะไรที่คุณทำแล้วเปลี่ยนชีวิต B คือทำอะไรแล้วไม่มีผลเลย ก็คือไม่เปลี่ยนชีวิตเลย ถัดมาข้อ C ทำอะไรแล้วซึ่งจำเป็นแต่คนอื่นทำแทนได้ ข้อ D คืองานที่ทำหรือไม่ทำและก็ไม่มีผลกับเราเลย ข้อ B กับข้อ D ต่างกันยังไง ไม่มีผลในระยะใกล้ แต่ข้อ D คืองานที่ทำแล้วไม่มีผลต่อเราเลย list ออกมา ยกตัวอย่างข้อ A ทำและเปลี่ยนชีวิต พอเป็นเรื่องของออนไลน์ก็จะมีเรื่องของทำคลิปทำคอนเทนต์ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการทำคอนเทนต์มีได้หลายรูปแบบ การที่เราส่งสารจากเราคือผู้พูดไปสู่ผู้ฟัง เขาเรียกว่าคอนเทนต์ผ่านรูปแบบไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์บทความพอดแคสต์ audiobook นิทาน คำคม พวกนี้ใช่หมด เราไปลงในช่อง A การทำคอนเทนต์ทุกวันเป็นงานที่เราทำแล้วเปลี่ยนชีวิตเรา ส่วนข้อ B คือคุณจะทำหรือไม่ทำแต่ไม่มีผลในระยะใกล้ ยกตัวอย่างการรีบตอบไลน์การตอบไลน์มันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องรีบตอบ คุณสามารถทำอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคือทำข้อ A ก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณค่อยมาตอบไลน์คือเป็นข้อ B ข้อ C ก็คือว่าให้คนอื่นทำแทนได้ เช่นอะไรบ้าง ถ้าคุณอยู่ในธุรกิจออนไลน์ การตัดต่อคลิปคุณใช้เวลาเลยครึ่งวัน เพราะว่าการตัดต่อคลิปมันมีองค์ประกอบหลากหลายอย่าง หน้าปกคลิป รายละเอียดข้างในคลิป การดีไซน์ว่าจะต้องใช้เอฟเฟกต์การทำซับไตเติลด้วย เพื่อดึงความสนใจผู้คน ถัดมาตารางในช่อง D ไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำไม่มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเลย เช่น การดูทีวี การดูภาพยนตร์ มันอาจจะให้ในเรื่องของความสุข และยิ่งสื่อที่คุณดู มันไม่ช่วยทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ คุณต้องมีตารางแบ่งออกมาเป็น 4 ตารางนี้ก่อน ที่ทำให้คุณรู้ได้ว่าเวลาไหนที่คุณควรทำเอาไปลงให้มันถูกเลยว่าลงตาราง A B C D ลงให้มันถูกต้องจากประสบการณ์ของคีโอเอง จากคนที่ไม่รู้เรื่องเลยในออนไลน์ ความรู้เป็นศูนย์มากๆ ไม่เคย take course กับออนไลน์เลย พอก้าวเข้ามาทำออนไลน์ สามารถมี 6 หลักได้ภายใน 4 เดือน สร้าง 7 หลักได้ภายใน 10 เดือนทำยังไง นอกจากคุณจะมี mindset ที่ดีแล้ว คุณจะต้องมีทักษะในเรื่องของการลงมือทำ Super VIP ตัวนี้เป็นคอร์สเจอตัว The Millionaire Online Fast Lane เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีออนไลน์ เป็นสัมมนา สอนมือใหม่ทำออนไลน์เงินล้านฉบับจับมือทำเพราะครูคีโอมั่นใจมากไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่ทำออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ยังไม่มีผลลัพธ์นั่นเป็นเพราะว่าคุณยังไม่มีวิธีการที่ถูกต้องครูคีโอจะพาคุณเปลี่ยนเลนคุณจะต้องมีลู่ทางที่ถูกต้องก่อนพอปักหมุดถูกต้องแล้วส่วนวิธีการเราจะพาคุณไปเองแต่คุณต้องปักหมุดตั้งแต่ตอนแรกถูกต้องเลนคุณต้องชัดลู่ทางคุณต้องชัดว่าคุณจะเอาลู่ทางนี้ช่วงปลายกุมภาจะมีสัมมนาใครสนใจ inbox เข้าไปถามทีมงานได้เลยที่ Line OA ตัวนี้ @krukeoh ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าเป็นแล้วยังไม่อยากเรียนครูคีโอก็มีโปรแกรมรับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียมให้มี Impact บนโลกออนไลน์ให้มีผลลัพธ์บนโลกออนไลน์มานักต่อนักแล้วโปรแกรมนี้สามารถสร้างผลลัพธ์ให้กับลูกศิษย์และลูกค้าไม่ว่าจะเป็นขายคอร์สได้รัวๆยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นคลิปไวรัลผลลัพธ์ในเรื่องของตัวเงินโปรแกรมรับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียมมันมีทั้งหมด3แพ็กเกจแตกต่างกันตรงที่ว่าการเจอตัวครูคีโอแพ็กเกจแรกเจอตัวครูคีโอ1ครั้งหาสถานที่ให้ปรับลุคให้ถ่ายให้พร้อมนำคลิปไปตัดต่อให้ด้วยจำนวน10คลิปราคา 16,000 บาทแพ็กเกจที่2เจอ3ครั้งถ่ายให้30คลิปราคา 40,000 บาทและแพ็กเกจที่3เจอ5ครั้งถ่ายให้50คลิปทั้งหมด 60,000 บาทถ้าคุณซื้อแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งภายใน1ชั่วโมงหลังจากจบไลฟ์นี้ครูคีโอให้ส่วนลด 1,000 บาทต่อ1แพ็กเกจให้จำนวน2สิทธิ์เท่านั้น inbox เข้าไปสอบถามทีมงานได้เลยคุณรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แค่รับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียมแต่อยากจะได้ให้ครูคีโอเป็นครูพี่เลี้ยงเพราะว่าอยากจะเรียนรู้การทำออนไลน์และมีผลลัพธ์ครูคีโอมีโปรแกรม Mini Mentor คุณจะได้อะไรบ้างในโปรแกรมนี้คุณจะได้รับการ private coaching ให้เต็มๆเลยจำนวน2ครั้งเพราะการ private coaching ให้ครั้งหนึ่งมีมูลค่า 54,000 แต่คุณจะได้2ครั้งถ้าคุณอยู่ในโปรแกรมนี้คุณสามารถคุยกับครูคีโอได้ในระยะเวลา2เดือนได้เลยเพราะครูคีโอจะดูเพจให้คุณและอะไรที่คุณจะได้อีกคุณจะได้ถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียมจำนวน30คลิปซึ่งมีมูลค่า 40,000 บาทและครูคีโอจะสอนทำไลฟ์พรีเมียมครูคีโอไลฟ์พรีเมียมยังไงคุณได้ไลฟ์พรีเมียมอย่างนั้นเลยการสอนไลฟ์พรีเมียมมีมูลค่า 29,000 บาทนอกจากนั้นแล้วคุณจะได้เรียนรู้วิธีการครูคีโอจะสอนการถ่ายทำคลิปความรู้พรีเมียมซึ่งมีมูลค่า 29,000 ราคา Mini Mentor มีมูลค่าทั้งหมด 26,000 บาทแต่ครูคีโอให้ราคาอยู่ที่ 120,000 บาท เฉพาะในไลฟ์นี้ครูคีโอให้ 90,000 บาทจำนวน 2 สิทธิ์เท่านั้น ภายใน 1 ชั่วโมงหลังจากจบไลฟ์นี้แคปหน้าจอนี้ไปทักทีมงานได้เลย โปรแกรมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Mini Mentor หรือว่าโปรแกรมรับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียมตรงนี้ คุณสามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 0% 3 เดือน ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค คุณทำเป็นแล้วทำออนไลน์เป็นแล้ว แต่ว่าคุณทำยังไง ปกคลิปก็ยังไม่พรีเมียมครูคีโอมีคอร์สสอนทำปกคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียม คุณจะได้อะไรบ้าง คุณจะเปลี่ยนภาพให้คมชัดยิ่งขึ้น ถ้าคุณไม่มีตากล้องมาถ่ายครูคีโอสอนวิธีการแคปภาพจากวิดีโอ และทำภาพให้ชัดยิ่งขึ้นทำภาพให้สวยดูดีพรีเมียม ซึ่งในคอร์สนี้มีบอก แล้วก็มีวิธีการสอนการเลือกฟอนต์ให้มันดูพรีเมียม วิธีการทำปกคลิปความรู้ เดี๋ยววันนี้ครูคีโอมีตัวอย่างปกคลิปเป็นอย่างนี้ในคอร์สสอนและโบนัสที่ครูคีโอเพิ่มเติมมาให้หลังจากที่สอนไป พาสอนทำหัวข้อไลฟ์คุณจะเห็นว่าทุกๆไลฟ์ของครูคีโอการพาดหัวข้อไลฟ์ก่อนไลฟ์เป็นโบนัสให้กับคุณเลยนะคะว่าวิธีการทำหัวข้อไลฟ์ทำยังไง ซึ่งคุณสามารถนำไปเลียนแบบและทำได้เลยจากในคอร์สนี้ ราคาเต็มอยู่ที่ 4,500 บาท ราคาพิเศษอยู่ที่ 3,500 แต่ถ้าคุณทักเข้าไปที่ Line OA KRUKEOH คุณจะได้ส่วนลดเหลือ 3,500 บาท จัดการตัวเองนะคะ เพราะตอนนี้คุณแค่ทำออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องมีการทำคลิปทำไลฟ์ให้พรีเมียม